ผมวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LineGetRich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ครับผม วันนี้เป็น Miko Series นะครับผมซึ่ง Miko Series ประจำวันนี้ก็จะเป็นซากุระดีมิเตอร์นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมซากุระดีมิเตอร์นะครับผมพอดี มีน้องเขาอยากจะให้ทำอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์แต่ อยู่ในไลน์นะครับผมก็พอดีคนในครอบครัวเขาอยากจะเห็นซากุระดีมิเตอร์ตอนนี้คือผมอยู่ด้านล่างนะคือถ้าเกิดได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงอะไรก็ไม่แปลกนะครับผมพอดีผมต้องเฝ้าบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ผมก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับตัวเองที่ยอด sub เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ดีใจนะครับผมก็ใครที่กดไลค์กด sub ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่มาคอยให้กำลังใจนะครับผมถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไรก็โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมทางเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้จะเน้นสาระหน่อยเนาะอาจจะคือความกวนตีนอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่าคือคลิปเนี้ยเราจะเน้นทางสาระมากกว่าเพราะว่าเราจะรู้ว่าตัวละครนี้มันเล่นยังไงหรือว่าจุดอ่อนจุดแข็งจะมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคมาซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นซากุระดีมิเตอร์นะครับผมความสามารถพิเศษของซากุระดีมิเตอร์ก็คือ เพิ่มการทอย double 29% เมื่อทอย double โอกาส 43% สร้างแลนด์มาร์คและยกหรือยกเว้นข้ามทางแต่เวลาสร้างแลนด์มาร์คคุณต้องตกพื้นที่ว่างเท่านั้น นะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นข้ามทางและป้ายสี2ครั้ง แล้วก็เมื่อตกกอร้างโอกาส 50% ทอยเต่าแล้วหลบหนีทันที จี้เครื่องรางที่เราจะมาใส่ก็คือ 1 เครื่องขยายริมน้ำแม่นยำออฟตัดนางฟ้า 2 หมวกเทพเจ้าราออฟทอยดับเบิลคู่ขี้ 3 อุปกรณ์เกมแบบไฮเทคออฟออกเกาะ 4 เค้กแมวนางฟ้านะครับผมออฟเพิ่มข้าวนางสามารถเซตเนี้ยแน่นอนวิกนะครับผมเราจะวิกภายใน1 turn ให้ได้นะครับผมแต่ว่าที่ผมทำไปก็สูงสุดที่ผมทำไปก็ได้แค่ 2-3 turn นะครับผม เกมจะเป็นยังไงก็แต่ว่าพออย่างเดียว อวยเถอะนะครับผม <laughs> อวยผมเถอะนะครับผมโอเค เอาแล้วครับผมเกมแรกก็เจอกับโอ้โหดาบาริชุแกะเลย
เรามาลุยกันเลย
ดาบาริชุแกะแต่จีข้างหลังอ้าฮจีลิง แต่ก็ยังประเมินไม่ได้จีลิงนี่น่ากลัวนะครับผมมาดูจีลิงก่อนครับผมจีลิงที่เขาใส่ก็จะคือ1ลิงหมวกเด็กหมอป่าออฟตัดนางฟ้า 40% 2ลิงหมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟเงินมาเบิล3ลิงคนเขียนแบบเรือบินออฟเตาการ์ดหัวมุมและ4ปืนฟองสมุนนางฟ้าเด็กหมอป่าออฟมาเบิลคือถ้าออฟเอาจริงๆนะผมจะได้ออฟตกหัวมุมไว้เล่นด่าโลกเพราะว่ามันต้องใช้ด้วยไงประเด็นโอเคครับ ผมจะสร้าง ครับ มาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ สร้างความแบบ โอเคครับผมจะยังไม่กลับเมืองทอย3 ซิงเกิล4โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ รวมเป็น1ซิงเกิลโอเค เอาละแล้วก็เราจะทอย3หรือ5นะครับผม เราจะได้สร้างแลนด์มาร์คโอเค แล้วเราจะต้อง เขาเรียกว่าทอยต่อนี่ไงทอย6น่าจะออก7นะ ก็ถือว่ายังได้อยู่โอเคมาจบ turn ครับผม โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเรา warp ออกเราจะ นี่ เราจะคือความสามารถพิเศษของเค้กนางแมวนางฟ้าก็คือเมื่อเรา warp คือเริ่มต้น turn เราจะ warp พื้นที่ในแถวนะครับผมนะพร้อมกับ ซื้อค่าซื้อต่อฟรีคือเราจะรอซื้อตรงนี้ครับผมลงโมตไข่น้ำนะครับ ภาวนาเนาะโอเคฝั่งนี้รู้สึกจะไป ทอย2ครับ โอเคแล้วเราจะทอย2อีกทีหนึ่งครับผมคือ โอ้โหอย่างแม่น ไม่จะผมชอบอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทอย2อีกทีหนึ่งครับผม โอเค เอาละ โอเคเราซื้อครับลงโมตไข่น้ำยกเว้นข้ามทางซื้อต่อครับ Triple Victory ตกหลุมดำ โอเคซื้อต่อไม่ใช่ซื้อต่อทอยต่อออกอีกครั้งครับทอย10ครับผม คือตัวเนี้ยคือถามว่าตัวนี้มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ว่ามันจะยากนะครับผมมันมียากโอเคจบไปแล้วนะจ๊ะ สุดยอดยอดโอเคผมตอนที่2ก็เจอกับโอ้โหลิลิสเลยลิลิสลิลิสลิลิสที่ธรรมดาอยู่แต่ว่าน่ากลัวอยู่ดี มาดูจีลิลิสนะครับผมจีลิลิสที่ใส่จะเป็น1เครื่องขยายหลุมดำทรงพลังออฟผู้ขี้2อุบัติเหตุแบบจักรพรรดิออฟป้องกัน50 3ทำบุรีนำโชคออฟเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นออฟวิสกี้4แกนแม่เหล็กมือตัวยูสุดแกร่งออฟ เขาเรียกว่า ออฟคุกกี้แต่เมื่อกี้มีออฟวิสกี้ด้วยผมว่าผมสนใจออฟวิสกี้มากเลยนะ เอาจริงคือออฟวิสกี้คืออะไรออฟวิสกี้จะเป็นเมื่อ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตกในพื้นที่ของเราใช่ไหมแล้วปรากฏว่า จะพูดยังไงดีมันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่า ไอ้ผมจะบอกว่าออฟวิสกี้เลยครับผมออฟวิสกี้จะเป็นอย่างนี้ครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% เพิ่มค่าผ่านทางในพื้นที่ของฉัน2เท่าเป็นวัน1 turn ก็คือหมายความว่าแบบว่ามันจะออกเลยเนาะ โอเคแต่ผมกลัวว่าลิลิตอะแม่ง ลิลิตมันจะเล่นก่อนอะมันเด็ก โอเค มา สวยเลยโอ้โห ว่าออกไหมว่าไม่ออกครับทอยนะครับผม โอ้โหออกโอ้ ตาย น่าจะโอ้ยน่ายินจะเล่นกอจริงด้วยปะเธอ เดี๋ยว ทอย12ครับ น่าจะออก10เอ้ยได้ เดี๋ยวผมจะปิดเกาะก่อน ปิดเกาะก่อนต้องปิดเกาะก่อนอันนี้ต้องปิดเกาะ ต้องปิดการ tourism ก่อน เอาละ เดี๋ยวเราจะ อย่างนี้ ตรงนี้ครับผม warp ออกครับทอยต่ออีกครั้งหนึ่งครับทอย4ถ้าเรา3 หรือ 4ก็ได้มั้งโอ้ย double 8เอ้ยได้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่โอเคจบเถอะครับ5โอเคเดี๋ยวเราจะว่าอย่างนี้ครับผมเราจะไม่ warp เอ้ยเราจะตอนนี้คือถ้าเกิดเวลาเคียงน้ำฟ้าออกเราจะไม่ warp ทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าถ้า warp skill การทอยทุกอย่างของเราจะถูก cancel นะครับผมมันจะ cancel ได้ นะแต่ถ้า warp ก็ซวยไป อย่า warp นะไม่ต้อง warp นะไม่ต้อง warp โอเค เราจะทอย2ครับ คือหมวกเนี้ยเอาจริงๆผมชอบมาก มัน เน้นคือมันเน้นไอ้นี่คือมันเน้นการคุมแม่นยำสูงมาก ผมจะทอย2ครับ ทอย2 6 9เอ้ยได้ เราจะยกตรงนี้ครับผม ให้เขาเล่นเกาะไป เอาจริงให้เขาเล่นเกาะไปเขาไม่มีออฟบอกเกาะด้วยอ่ะที่ผมสังเกตอ่ะ เดี๋ยวผมไปเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะทอย เนี่ยอ่ะฟังนะถ้าเค้งแนวน้องฟ้าออกปุ๊บเราจะไม่ warp ครับคือจะต่อว่าลิลิ 38% ไอเนี่ยแหละแม่งจะพูดเลยว่าผมโดนมาแล้ว น่ากลัวสัสๆโดนแบบโอ้โหโคตรจะกรี๊ดอ่ะโคตรแบบจะแบบ กรี๊ดแตกอ่ะเอาจริงใครเคยโดนแล้วจะรู้สึกอ่ะ ลิลิที่ถูกปลุกอ่ะยังอายอ่ะเอาจริงยังอายเลยนะครับผมโอเค เราก็จะจบแล้วล่ะ โอ้โห5คะแนนเปล่าหรอกเจอลิลิตแม่งเล่นยากเจอลิลิตแม่งเล่นยากนะครับผมโห โอเคผมตาสุดท้ายก็เจอกับเวสต้าหรือเวสป้าเลยผมพูดกันนะอ๋อเวสต้าถ้าเวสป้าน่าจะเป็นรถ <laughs> โอเคนะครับผมมาก็จีของเราที่เขาจะใส่ก็คือ1ตำรามหาบัณฑิตนะครับผม2แหวนหลักสีทรงพลัง3พระเนินลุมดาวแม่นยำและ4รวมถึงไฮเปอร์นะครับผมจะไม่มีออฟใดๆทั้งสิ้น โอเคมา ด่านนี้จะเป็นด่าน up down นะครับผม ผมจะพยายามเอาด่านที่แบบว่าให้กับเหมาะสมที่สุดกับตัวละครแต่ละตัวเลยนะครับผม สมมุติน่าจะเป็นด่าน ถ้าเป็นด่านของ จะเป็นของบาลีชุดแกะจะเป็นด่านแท็กซี่ด่านเดียวนะครับผมแต่ถ้าเป็นของตัวอื่นแล้วก็ ผมจะพยายามนะครับผมโอเคมา โอเคสั่งมาออกเราจะทอยที่จริงผมอยากจะทอย12นะแต่ว่าถ้าเกิดเราตกคุกแล้วดูนะออกเกาะมัน 50% ไง ผมว่ามันก็ผมก็เสี่ยงหน่อยก็ดี ผมไม่ต้องเสี่ยงแล้วดูสภาพ <laughs> มาสร้างครับไป โอเคมาแล้วก็อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวโอเค ตอนเนี้ยถ้าเวสต้าจะ warp ก็ warp อะเอาจริงๆเพราะว่า เขาจะไปที่เมืองที่จุดที่ของเราโอ้มีโล่ด้วย โอ้โห9ครับ ดูดิจะทำอะไรเวสต้า ตอนนี้คือเวสต้าทำอะไรไม่ได้ไงประเด็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแถวที่เราต้องการ102ครับ โอเคมา จะ warp ครับมาตรงนี้ครับ สวย102ครับ ออก5ขอบคุณไอ้เหี้ยโหเวรละ เดี๋ยวจะถอยต่ออีก เอ็ดครับมา อ้างด้วย บางทีตามหาบัณฑิตแม่งก็โกงก็โกงอย่างเงี้ยแหละโอเคเราจะมาตรงนี้แล้วเราจะ ทอย12ครับ ทอยโอ้โหเธอได้6ยากอยู่ยากอยู่มาครับไปวนไปอีกหนึ่งซิงเกิล แล้วก็เราจะ มาดักตรงนี้ทอย12ครับ 9โอเค ยังได้อยู่ถือว่ายังได้อยู่ใจเย็นเวลาเล่นต้องใจเย็นตัวเนี้ย warp มาครับดูดิว่าจะ warp ไหม ไม่ warp ครับมา ที่จริงเฮ้ยผมว่าอยากจะรีวิวเวสต้าด้วยนะเพราะว่าเวสต้าเป็นตัวหนึ่งที่แบบทุกคนเห็น สมัยก่อนนะเล่นกันบานเลยผมกลัวมากพูดเลยผมกลัวนางมากนะครับผมกลัวแบบกลัวสุดๆเลยแต่ตอนนี้ก็คือแบบโอเค <laughs> ปกติทั่วไปมา งาตกคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ที่จริงอ่ะ ต้องสังเกตลูกเต๋าด้วยนะครับผมตอนนี้คือเป็นลูกเต๋าลายผีเสื้อดอกไม้ผมจะมาที่เรือบีมแต่ถ้าเป็นลูกเต๋าอื่นหรือว่าถ้าเป็นลูกเต๋าของเกมโบนัสผมจะไปที่เกมโบนัสนะครับผม อันนี้คือทริคนะครับผมคือมันไม่ได้อยู่ที่โชคมันอยู่ที่ว่าลูกเต๋าที่คุณหยิบมาเป็นลูกเต๋าอะไรด้วยนะครับผม บางทีก็ อาจจะเป็นลูกเต๋าของเกมแมปเกมเบล บางทีก็อาจจะเป็นลูกเต๋าของอย่างอื่นด้วยไงคือบางคนมันจะสงสัยว่าพี่หยิบลูกบางทีลูกเต๋ามันก็เกี่ยวไหมมันเกี่ยวนะไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวลูกเต๋าอะ ฮะ ลูกเต๋ามันเกี่ยวด้วยนะเอาจริงๆ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าลูกเต๋ามันเกี่ยวยังไงนะครับผมตอนนี้คือผมขอจบเกมก่อน <laughs> โอเคมาเดี๋ยวผมจะพาไปสังเกตนะว่าลูกเต๋ามันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวนะครับผมคือลูกเต๋าแต่ละลูก นะครับผมจะบอกทริคให้อย่างนึงครับลูกเต๋าแต่ละลูกคือคนส่วนใหญ่ที่ผมจะเห็นกันคือเขาจะเน้นเรื่องการเอาการควบคุมลูกเต๋าเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นกับตัวละครที่มีชนะเกมโบนัส คุณต้องหาลูกเต๋าเกมโบนัสมาแทนนะครับผมต่อให้คุณเอาลูกเต๋าคุณลูกเต๋ามาเป็นหลักนะครับผมก็ถ้าเป็นลูกเต๋ายินหยางที่ผมชอบก็จะเอาชนะเกมโบนัสมาก่อนนะครับผมไม่ไหมคือแต่ละเดือนจะสลับกันว่าแต่ละเดือนทุกๆ2เดือนอะทุกคนจะจำว่าทุกๆ2เดือนจะเป็นลูกเต๋าของเกมโบนัสหรือไม่ก็ เป็น ส่วนลดกับรัฐการ์ดดวงส่วนลูกเต๋า ทุกๆ1เดือนจะถูกสลับเปลี่ยนกันนะครับผมโอเคถ้าจำได้ แล้วคนเล่นจะรู้นะครับผมคือลูกเต๋าสมมุติว่าลูกเต๋าวันเนี้ยไอ้ลูกเต๋าเดือนเนี้ยเป็นลูกเต๋าของ gamble เดือนถัดไปจะเป็นของการ์ดดวงนะครับผม มันจะสลับกันไปสลับกันไปสลับกันมานะครับผมถ้าสังเกตดีๆแล้วก็รู้สึกซากุระดีมิเตอร์ที่ผมรีวิวไปอ่ะรู้สึกว่าจะ มันก็จะโหดในแต่ละด่านนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณเอาตัวนั้นไปลงแต่ไปลงผิดด่านนะคุณจะซวยนะเผลอๆมันอาจจะสร้างความเสียเปรียบก็ได้นะครับผม โอเคส่วนจี้เครื่องรางที่เอาไปผมว่าเปลี่ยนจี้หน่อยก็ดีสมมุติว่าถ้าเกิดเรา เอาเนี่ยออกใช่ป่ะเอาคนแบบไฮเทคออกแล้วเราไปใส่เป็นแปรปืนใหญ่มันก็ทำได้นะครับผมเผลอๆอาจจะเพิ่มอัตราการถอยต่ออีกแต่ว่าที่ผมใส่เป็นไฮเทคไปเพราะว่าเราจะต้องการจบภายใน1 turn ให้ได้นะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้2 turn หลังอ่ะ มันจะยากหน่อยเพราะว่ามัน <laughs> คือลูกเต๋ามันไม่ค่อยทอยแม่นเท่าไหร่ นะครับผมมันอาจจะคุมยากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่าด้วยไงถ้าเป็นตัวละครใหม่มันจะคุมง่ายนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเราจะทำตามคำสัญญาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคำสัญญาของรอบสุดท้ายมันต้องมานะครับผมและตอนนี้คือข้างนอกเสียงดังสุดๆเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย